เอาว่าไงจะไปเที่ยวไหนทองหล่อ ไหนขอมือดิ อื้อหือให้ง่ายไงสองมือเนี่ยอันนี้สองมือก็ได้ด้วยเก่งมากไปเที่ยวไหนเนี่ย ไปเที่ยวไหนนั่งกับแม่ไปเที่ยวไหน หืมหนูจะไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวใช่ไหมไปป่ะ แอร์เย็นไหมไปเที่ยวกับแม่ใช่ไหม นะไปเที่ยวกับแม่ใช่ไหม นั่งนิ่งๆนะ พ่อขับรถแล้วนะนั่งนิ่งๆนะ ไหนหอมแม่ยัง หอมแม่ยังหอมแม่ดิ หอมแม่ดิ แม่หอมดิหอมแม่หอมแม่ดิเอ้ยเอาหอมแม่ดิหอมแม่ใหม่ หอมแม่ ไหนไหนหอมแม่ใหม่ดิหอมแม่ดินี่แม่อุ้นหอมแม่อุ้นดิ หอมแม่อุ้นอ่ะ นี่แม่อุ้นหอมดิหอมหอมแม่อุ้นดิ หอมแม่อุ้นดิ หอมแม่อุ้นเลย อือหือหอมแม่อุ้นเลย มาพ่อขอมือหน่อยสิ อ่ะไหนขอมือหน่อยโอ้โหตะกุยหน้าแม่อ่ะขอมืออีกข้างหนึ่ง สองข้างเลย อ่ะสองข้างเก่งมากเก่งมาก เก่งจังเลย ต้องหล่อลูกใครบ้างเก่งจังเลย